สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุกูสุคนครับผมนะครับ สำหรับซุ่มสอสุริยันฟาร์มครับผมก็มี มาอัปเดตเจ้าตัวนี้มันเคยนะครับ เพราะว่า ได้เช็คเบิ้งรอบที่สามแล้วครับผมนะครับ หลังจากที่มันขาอ่อนไปหลายนะครับ ก็เลยได้เช็คเบิ้งแล้วครับผมโอเคเลยครับ รอบนี้ก็ นี่รอบนี้ก็โอเคขึ้นหลายครับผมนะครับ แล้วก็มีเจ็บเล็กน้อยครับผมนะครับว่า ก็มีการเปิดปากน้ำนะครับ นิดหน่อยนะครับผมนะครับ นี่ นี่นะครับ กล้ามเนื้อกล้ามขาก็เริ่มขึ้นแล้วครับผมนะครับนะครับ ตอนนั้นผมเตะครั้งแรกกะเจ็บขาครับยกขาอยู่ครับผมก็เลยทำกัน รักษาอยู่ในสักพักหนึ่งครับผมแล้วก็กลับมาฟื้นใหม่แล้วครับนะครับ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวรอน้องชายอยู่ครับน้องชายว่าสิ เอาไก่มาเช็คน้ำครับผมเดี๋ยวรออีกสักสามสี่มื้อนะครับ หรือว่าหามือนะครับ ผมพอดีได้ไก่ได้พักพอดีครับผมนะครับ กล้ามเนื้อก็เริ่มขึ้นเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง นะครับ ไก่นมก็เลี้ยงยากแน่จักหน่อยครับผมนะครับ นะครับหักโหมไปกับบ่ดีนะครับ ผมนะครับไก่ก็มีเจ็บขาบ้างนะครับ นะครับค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับสำหรับผมวิธีการเลี้ยงกะ มีบินท่อแน่ครับ บินท่อนะครับ แล้วก็ ปิดปากนวมนะครับ นวมปั้มนะครับ ผมนะครับ นี่ครับกำลังสิ กำลังสิเข้าคงที่แล้วครับ พี่น้อง นะครับนะกำลังสิเต็มกำลังสิคงที่แล้วครับ ผมนะครับ คงสิได้เลี้ยงต่ออีกจักหน่อยนะครับนะครับ เลี้ยงต่ออีกจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเตะเช็คอีกรอบนะครับ ผมนะครับนี่ บ้านพี่น้องเริ่มล่มไปเนาะครับผมนะครับทั้งผมทั้งล่มทั้งไก่สิฝนแล้วครับ สิพัดฤดูแล้วครับผมนะครับ ช่วงนี้ไก่ก็อยากป่วยบ่อยนะครับ นะครับ เตรียมยาไว้ ดีๆนะครับ เด้อนะครับ ช่วงนี้นะช่วงวิกฤตได้ครับผมนะครับ ช่วงล่มปลายฝนล่มนะครับนะครับ จะมี เตรียมยารักษาไว้ดีๆนะครับ ผมนะครับ นี่ นะครับนี่กำลังสิ เพิ่งเตะเช็คไปเมื่อวานนี่ครับเมื่อวานหรือเตะวันไหนเนาะวันจันทร์บ่ครับ เนี่ยเตะเช็คไปเรียบร้อยนะครับนี่ ก็ ดีขึ้นหลายครับผมเพราะว่า ตอนที่ผมเตะใหม่ๆครั้งแรกอะ ขาอ่อนครับผมเตะมาเป็นทรงเลยนะครับ นี่นะครับผมนะครับ แล้วก็ช่วง ติดปัญหาอีกเรื่องนึงอยู่ครับพี่น้องนะครับ นี่ หลังจากเตะเสร็จแล้วปุ๊บไก่แม่ก็หลุดมาตีกันครับพี่น้องนี่หน้าบาดเบิดครับผม นี่ครับ ชุดชุดเลี้ยงลูกอยู่นี่ครับนี่ชุดหาตัวนี้ครับ นะครับชุดหาตัวนี้ครับผมนะครับเอามาตีกันดีดีครับผมนะครับ จนสิบ่ได้ดูแลลูกแล้วครับผมนะครับ ดีอยู่ครับผมอ่า ไก่ก็บ่เป็นหยังหลายนะครับนี่ นี่ครับ ผมก็บ่ได้แบบมีคอกแบบดีหรูหรานะครับ มันเลยเป็นจั่งซี้แหละครับผมพี่น้อง มันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะครับเนาะนะครับ ผมก็บ่ได้มีล็อก อ่าปล่อยไว้อย่างดีครับก็เลย ปล่อยธรรมชาติแน่ก็มีก็มาตีออกมาตีกันแน่นะครับเนี่ยเลี้ยงลูกอยู่ห้าตัวครับผมพี่น้อง นะครับนี่นี่ครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเช็คเบิ่งอีกรอบนึงครับผมนะครับ พอเช็คผ่านแล้วกะ เดี๋ยวอาจจะได้ทำเนื้อทำตัว ผมเดือนหน้าก็สิได้ ทำเนื้อทำตัวออกออกไล่ ล่าไล่แข็งครับผมนะครับ พอดีแล้วครับเมษาก็สิได้ประมาณเก้าเดือนกว่าสิบเดือนนะครับ นะครับเก้าเดือนกว่าสิบเดือนก็พอดีได้เลี้ยงเต็มที่นะครับสำหรับเลี้ยงไก่นมนะครับเนาะ นะครับคนที่เลี้ยงไก่นมอยู่ก็ซึ่งคงสิรู้จักนำกันเนาะครับ ว่าการเลี้ยงไก่นมนี่เลี้ยงยากแน่จักหน่อยครับผมนะครับ นะครับเดี๋ยวก็เป็นเจ็บขาแน่เดี๋ยวก็ป่วยแน่นะครับ นี่ผมก็มียานะครับ มียามีหยังเลี้ยงครับผมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็แววดีนะครับพี่น้อง นี่ครับตัวนี้แววดีมากครับผมนะครับ กะเดี๋ยวลองเช็คเบิ้งอีกเทื่อนึงนะครับนะครับ แต่ว่าผมว่าแววดีอยู่ครับผมนะครับ ซุ่มสอสุริยันฟาร์มก็มีแค่ไก่บ่หลายหรอกครับพี่น้องนะครับกำลังสีผสมอยู่ครับนะครับ ปีนี้ก็ประมาณ ห้าแม่หกแม่นะครับนะครับ ฟักออกมาแล้วก็สิประมาณ สี่สิบห้าสิบตัวแล้วครับพี่น้องปีหน้าพุ่นแล้วครับสังว่ากันอีกเทื่อนึงนะครับว่า ไก่สิหลายสิน้อยนะครับผมนะครับ ตัวไก่อยู่น้ำผมผมคัดด้วยตาตัวเองทุกตัวนะครับพี่น้องนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเป็นถ้ามีโอกาสได้แบ่งเดี๋ยวผมจะแบ่งให้พี่น้องได้ลองใช้เบิ่งนะครับ นะครับกะบ่เก่งปานใดนะครับแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ครับผมนะครับ รับรองอ่า ออกสนามได้แน่นอนครับผมนะครับนะครับ ฝากกดติดตามซุ่มสอสุริยันฟาร์มผมเด้อครับผมนะครับ นะครับซึ่งเป็นซุ่มเล็กๆกะสิพยายามทำลงไปให้มันได้ดีที่สุดครับผมพี่น้อง สวัสดีที่พี่น้องรับชมให้อยู่สม่ำเสมอนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมสวัสดีครับ